สวัสดีค่ะนักศึกษาคะขอต้อนรับเข้าสู่ชุดวิชา สองสองเจ็ดหกสอง ค่ะ สารัตถะและวิทยาวิธีทางภาษาอังกฤษค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรสิตาเยี่ยมขันติถาวรค่ะ เป็นประธานที่ผลิตและก็ปรับปรุงชุดวิชานี้ค่ะ ทีนี้วิชานี้นะคะ ถ้าพูดกันสั้นๆเลยก็บอกว่าวิชานี้เป็นเหมือนยาเม็ดหนึ่งค่ะ เป็นยาเม็ดเล็กๆนะคะ แต่ครอบคลุมทุกอย่างของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษค่ะ ตั้งแต่การพูด การฟัง การอ่าน การเขียน การศึกษาวรรณคดี วรรณกรรมนะคะ วัฒนธรรมต่างๆ การวัดผล การประเมินผล รวมไปถึงการวิจัยค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นยาเม็ดที่ครอบคลุมทุกอย่างจริงๆของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษค่ะ เรื่องที่หนึ่งที่เราต้องคุยกันก่อนคือคำอธิบายชุดวิชาค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นยาเม็ดเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นคำอธิบายชุดวิชาเนี้ยก็จะเป็นการเรียนรู้ภาษาแรกและภาษาที่สองค่ะ หลักการใช้ภาษาวรรณคดี วัฒนธรรม ปรัชญาทฤษฎีที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษค่ะ การพัฒนาหลักสูตรภาษาอังกฤษ วิทยาวิธีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ การประเมินผลด้วยนะคะ การเรียนรู้แบบพึ่งตนเอง สื่อและแหล่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษ การวิจัยเกี่ยวกับหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ นั่นคือทั้งหมดที่นักศึกษาต้องเรียนรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ที่นักศึกษาจะต้องเรียนรู้นะคะ ก็คือ หนึ่ง วิเคราะห์และเปรียบเทียบการเรียนรู้ภาษาแรกและภาษาที่สองได้ อย่างที่ทราบว่าเราจะต้องรู้ว่าภาษาที่ภาษาแรกนะคะ เรียนอย่างไร ภาษาที่สองเรียนอย่างไรค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการอธิบายหลักการใช้ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมทางภาษาค่ะ แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบเชื่อมโยงปรัชญาทฤษฎีที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ รวมถึงการวิเคราะห์ขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรภาษาอังกฤษด้วย จากนั้นเราก็จะไปเลือกและนำวิทยาวิธีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษค่ะ รวมทั้งการประเมินผลเนี่ยมาใช้ในห้องเรียนได้อย่างเหมาะสมค่ะ แล้วเราก็นำไปสู่การอธิบายการใช้สื่อนะคะ สื่อและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่อาจจะอยู่รอบตัวเรานะคะ อาจจะผลิตมาหรือซื้อหามาและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ และสุดท้ายก็คืออธิบายขอบเขตงานวิจัยเกี่ยวกับหลักสูตรนะคะ การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษค่ะ ทั้งหมดเป็นรายชื่อหน่วยนะคะ เนื่องจากจะต้องเรียนอย่างที่ทราบนะคะ มสธ.เราก็จะมีหมด สิบห้า หน่วย สิบห้า หน่วยแล้วก็จะมีการนำคำอธิบายรายวิชาค่ะมาแตกเป็นหน่วย ซึ่งเราเนี่ยโชคดีมากนะคะ เราได้ปรมาจารย์เลยค่ะ เป็นทั้งอาจารย์ ศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์จากหลายๆที่ค่ะ มาช่วยกันนะคะ ผลิตชุดวิชานี้ขึ้นมาค่ะ ตั้งแต่หลักการใช้ภาษาอังกฤษ วรรณคดีภาษาอังกฤษ ภาษาและวัฒนธรรม ปรัชญาและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอน กลวิธีการเรียนการสอน วิธีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ หลักสูตรในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศไทยค่ะ จากนั้นก็จะมีเรื่องของสมรรถนะของผู้สอนและผู้เรียนเพื่อจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการวัดประเมินผลวิชาภาษาอังกฤษ การเรียนรู้แบบพึ่งตนเอง สื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนการสอน นวัตกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ แหล่งการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ การประเมินการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของครู และสุดท้ายก็คือวิจัยหลักสูตร และการเรียนการสอนค่ะ สิบห้า หน่วยเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นยาขนาดใหญ่นะคะ เป็นเม็ดเล็กแต่ขนาดใหญ่ที่กินเข้าไปแล้วครอบคลุมทุกอย่างของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษค่ะ ทีนี้การจัดการเรียนการสอนของเราอะนะคะ อย่างที่ทราบว่ามสธ.เราก็จะไม่ได้เข้าเรียนทุกอาทิตย์ แต่ว่าเราก็จะมีการเรียนการสอนที่ทั้งแบบเผชิญหน้านะคะ แล้วก็แบบ e-learning ก็คือนักศึกษาต้องเข้าไปเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ รวมทั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการอ่านประมวลสาระนะคะ ที่คณาจารย์นะคะ ทุกท่านได้ผลิตสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ นั้นนักศึกษาจะต้องหนึ่งก็คือทำความเข้าใจกับประมวลสาระที่เราทำไว้นะคะ ทั้ง สิบห้า หน่วยค่ะ หลังจากอ่านประมวลสาระนะคะ อาจจะแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าหลังจากที่อ่านหน่วยที่หนึ่งถึงเจ็ดแล้วนะคะ เราก็จะมีการเรียนการสอนแบบเผชิญหน้าหนึ่งครั้งค่ะ นักศึกษาอ่านแล้วจะได้สอบถามตัวเองว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจจุดไหนหน่วยไหน แล้วก็เข้ามาสอบถามคณาจารย์นะคะ ในการสัมมนาเสริมในห้องได้นะคะ หลังจากนั้นนักศึกษาก็กลับไปอ่านต่อค่ะหน่วยที่ แปดถึงสิบห้า แล้วก็เข้าไปสู่การเรียนการสอนแบบ e-learning ค่ะ ซึ่งเป็นการสัมมนาผ่าน e-learning ใน e-learning เนี่ยนะคะ เราได้ทำพิเศษขึ้นมาค่ะ เรามีโมดูลนะคะ ทั้ง สิบ โมดูลนะคะ ที่เป็นการสรุปหน่วยที่ หนึ่งถึงสิบห้า แต่เราแบ่งออกเป็น สิบ โมดูลนะคะ แล้วก็อธิบายว่าแต่ละโมดูลเนี่ยเป็นอย่างไร การเรียนการสอนเป็นอย่างไร นักศึกษาจะได้สามารถทำความเข้าใจได้ด้วยตนเองได้ เมื่อเราเรียนแล้วแบบนั้นนะคะ ก็ให้นักศึกษาเนี่ยทำกิจกรรมท้ายโมดูลด้วยค่ะ จะได้ทดสอบตัวเองนะคะว่าเรียนแล้วเข้าใจมากน้อยเพียงใดค่ะ ส่วนการจัดการเรียนการสอนแบบ e-learning นะคะ เราก็ได้ตัวแทนคณาจารย์ค่ะ ซึ่งมาอธิบายสรุปย่อยนะคะ จากประมวลสาระมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นโมดูลทั้งหมด สิบ โมดูลด้วยกันค่ะ ซึ่งหลังจากที่นักศึกษาได้ศึกษาด้วยตนเองแล้วนะคะ ก็จะมีการตอบคำถาม ซึ่งเป็นคำถามท้ายกิจกรรมในการศึกษาโมดูลแต่ละโมดูลค่ะ นักศึกษาก็ต้องศึกษาและก็ตอบคำถามให้ได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะมีการร่วมสนทนาตามประเด็นค่ะ ที่กำหนดในกระดานสนทนาตามวันและเวลาที่เรากำหนดไว้นะคะ รวมทั้งพูดคุยเรื่องปัญหาการเรียนนะคะ แล้วก็แนวทางในการอ่านหนังสือก่อนจะเข้าไปสอบด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเรียนนะคะ เรื่องต่อไปที่นักศึกษาอาจจะสนใจมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องของการวัดและประเมินผลค่ะ ซึ่งเราก็จะมีการแบ่งคะแนนตามนี้ค่ะ หนึ่งก็คือคะแนนจากการเรียนแบบเผชิญหน้านะคะ เราจะมีการกำหนดไว้ที่ร้อยละยี่สิบค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการเรียนการสอน แบบ e-learning แล้วก็จะกำหนดไว้ร้อยละยี่สิบเช่นเดียวกัน และนักศึกษาก็จะทำข้อสอบนะคะ ตอนสอบไล่นะคะ หรือสอบปลายภาคอีก หกสิบ คะแนนค่ะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนแบบเผชิญหน้าและ e-learning ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนตารางวันสัมมนาเสริมนะคะ เราก็จะมีการกำหนดไว้นะคะในแผนกิจกรรมค่ะ ซึ่งศึกษาสามารถจะศึกษาได้นะคะตามแผนเลยค่ะ แล้วก็วางแผนตนเองดีๆค่ะว่าจะมาวันไหนเวลาใดนะคะนี่แล้วส่วน e-learning นะคะ เราก็จะมีการแจ้งนักศึกษาทราบภายหลังค่ะ ว่าจะมีการเข้าสนทนา แบบ e-learning เมื่อไหร่นะคะ วันและเวลาใดบ้างค่ะ แต่ว่าในการศึกษาแบบ e-learning นะคะ โมดูลทั้ง สิบ โมดูล นักศึกษาสามารถเข้าไปศึกษาได้เลยค่ะ สุดท้ายค่ะ เพื่อความมั่นใจของนักศึกษานะคะ ก่อนสอบไล่หรือสอบปลายภาคนักศึกษาต้องศึกษาให้ละเอียดนะคะ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ นักศึกษาหลายคนเนี่ยพลาดในการสอบไล่ทั้งๆที่อ่านหนังสือมาอย่างเต็มที่แล้วนะคะ นี่คือทั้งหมดของวิชา สองสองเจ็ดหกสอง ค่ะ อยากให้นักศึกษาเนี่ยมีความสุขนะคะ ในการเรียนการสอนไม่ว่าจะจากประมวลสาระที่คณาจารย์เนี่ยตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะ ทั้งโมดูลนะคะ ที่ทั้ง สิบ โมดูลเลยค่ะ ที่เราตั้งใจทำขึ้นมาให้กับนักศึกษานะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือและก็ทำกิจกรรมท้ายโมดูลด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ